บ
เดี๋ยวนะพี่จิ๊บจะเป็นลม
ครับทำไมครับ
ทำไมอะครับ
ทำไมน้องปอนหล่อขนาดนี้น้องภูวินก็หวานขนาดนี้แล้วครับเนี่ย
โอ้
พี่จิ๊บขออนุญาตนะ
ครับ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าไม่รักน้องปอนรักทั้งคู่แต่พอดีว่าพี่จิ๊บต้องไปยืนฝั่งทางนู้นแล้วก็จะขยับฝั่งทางนี้
ครับ อ๋อได้แล้วอ๋อ อ๋อ ครับผมได้
หนูไม่เรียกล้างพี่จิ๊บพี่จิ๊บยืนฝั่งนี้แล้วไม่มีเลยเหรอ
อ่ะ
ไปยืนฝั่งนู้นหนูว่าพี่จิ๊บไปเลยใช่ไหมไปยืนฝั่งนู้น
ผมไปยืนฝั่งโน้นใช่ไหม
พี่จิ๊บอะจะต้องไปยืนฝั่งนู้น
อ๋อใช่ครับได้เลยครับ
แค่นั้นแหละ
ครับ
พี่จิ๊บก็เลยไม่ใช่ว่าพี่จิ๊บไม่ยืนฝั่งนี้ก่อนละครับอะไรโอเค
ไม่ ไม่ไม่รักกันเลย
ไม่เป็นไรไปยืนฝั่งนี้
ไม่เป็นไรนะครับไม่ยืนกับผมก็ได้ครับ
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องภูวินจับ จับหลังพี่จิ๊บอะ
โอ้ขอโทษขอโทษครับ
เนื้อติดไปไหมลูกเนื้อติดนิ้วหนูไปไหมไม่ติดนะโอเคมาสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนนะคะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนอะไรเลยนะคะเมื่อผ่านมาก็คือไปปีใหม่เขาดงเขาดาวเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ยังไม่ได้อวยพรปีใหม่กันนะคะ
ครับผม
ครับผมใช่
เดี๋ยวให้ น้องปอนกับน้องภูวินนะคะอวยพรที่เอ่อแฟนคลับที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านด้วยนะ
ได้เลยครับได้
ครับ
คะ
ครับ
อ่ะน้อง
ครับผมสวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ Happy New Year ครับ
ก็ทุกคนก็น่าจะเพิ่งกลับมาจากการเที่ยวกันเนาะ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่โหมดเรียนโหมดทำงานกันแล้ว
มาทำงาน
จ้ะ
งั้น
วันหยุดก็ต้องหมดไปแล้วตอนนี้
ถึงแม้ว่า วันหยุดของเราจะหมดไปแล้วแล้ววันของทำงานของเราจะเริ่มขึ้นแล้วแต่ว่าด้วยความที่เป็นต้นปีเนี่ยก็ขอให้ปีนี้นะครับทุกคนขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆนะครับผม
สาธุจ้า
สาธุเลยครับผม
นะจ๊ะ
งานน้อยๆเงินเยอะๆจ้ะ
ครับ ครับผมอ่า
ชอบตรงนี้ นะคะน้องปอนล่ะคะ
ครับผมสวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับผมที่กำลังดูออนไลน์อยู่นะครับก็ไปเที่ยวปีใหม่มาเป็นไงกันบ้างครับก็ถึงเวลาทำงานแล้วครับก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะครับผมก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year จ้า โอเคไม่เดี๋ยวก่อนมันเป็นอีเวนต์แรกของปีนี้
ครับ ใช่แล้วเป็นอีเวนต์แรกของเราสองคนเลยปีนี้
ใช่แล้วใช่ ใช่แล้ว
พี่จิ๊บก็เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
เนาะ โอ้ยพี่จิ๊บจะถามหนูเหมือนกันว่าหนูตื่นเต้นหรือเปล่าน้องปอนพี่จิ๊บพูดจริงแล้วก็น้องภูวินนะคะจริงๆไปทุกที่จิ๊บติดตามอยู่นะคะเหล่าแฟนคลับคือเยอะมากปีนี้ตอนนี้ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมไหมครับเดี๋ยวถามน้อง
โอ้ขอบคุณครับ ครับผม
โอ้จริงๆแล้วเราสองคนจะผ่านไปกี่รอบก็ตื่นเต้นนะครับ
ปอน เหรอ
เพราะว่าอ่าจริงๆแล้วครั้งนี้มันเป็นอ่างานแรกของปีด้วยมันก็จะตื่นเต้นเป็นพิเศษหน่อย
อ่า
ใช
พิเศษ
ใช่
น้อง
่
ครับผม
ภูวินล่ะครับ
ครับก็เหมือนกันครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่มาเจอทุกคนดีใจไหม ขออีกรอบดีใจไหม อ่า
ถ้าถ้าเกิดดีใจขอขอเสียงดังๆอีกรอบก็ได้ครับ ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะ
ทุกคนดีใจ
ครับ
ตัวพี่จิ๊บก็ดีใจได้มีโอกาสเจอน้องทั้งสองท่านนะคะคือน้องเป็นพลังบวกให้สำหรับพี่จิ๊บแล้วก็เหล่าแฟนคลับด้วยจริงๆน้องทั้งสองท่านเนี่ยงานเยอะนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำงานนะคะพูดถึงในเรื่องของการถ่ายทำซีรีส์นะคะมีแบบคือเรื่องมีเวลาดูแลในเรื่องของสุขภาพตัวเองไงบ้างคะเดี๋ยวถามน้องภูวินก่อน
เอาจริงๆผมว่า พอเวลาเราไปถ่ายซีรีส์เนี่ยก็แน่นอนเนาะเวลามันค่อนข้างโหด
อ่า
เอ่อเวลาการนอนของเราก็จะลดลงด้วยดังนั้นผมว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราสองคนเริ่มทำกันในเอ่อตอนเดือนธันวาปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้จะพยายามทำเยอะๆคือกินน้ำเยอะๆครับผม
อ่า กินน้ำเยอะ
ใช่เพราะว่าไฟเอาว่าเฮ้ยมัน work กันจริงเนาะเหมือนวันนั้นที่คุณบอกผม
ใช่แล้วคือดื่มน้ำไปเยอะผมรู้สึกว่ามันช่วยค่อนข้างมากเลยเพราะว่าผมก็เพิ่งป่วยนี่ก็ยังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
ๆก็คือ
อ่ะอันนี้คือไอไอโชว์ <laughs> กลัวไม่เชื่อ
แต่ว่าแต่ว่าพอดื่มน้ำไปเยอะแล้วมันช่วยครับผมทำให้หายเร็วขึ้นใช่แล้ว
อ่า
อากาศมันแห้งตอนนี้หนูอยากได้น้ำใช่หรือไม่เดี๋ยวขอน้ำนิดนึงจิบน้ำหน่อยดีกว่า
อ๋อได้เลยครับได้ครับ
นะเอาเดี๋ยวให้ให้เอาน้ำให้น้องปอนแล้วก็น้องภูวินทานนิดนึงดีกว่านะคะเพราะว่าอากาศด้วยจริงๆเป็นทุกคนพี่ชิปก็เป็นแล้วทานน้ำเนี่ยสำคัญมากแต่ถามว่าการดื่มน้ำทุกคนทำได้ไหมทำได้แต่จะมีจำนวนตามที่
อุ้ย
ที่เขาบอกกันบางทีพี่จิ๊บก็ทำไม่ได้
ครับผม ครับใช่ครับซึ่งก็ไม่เป็นไรครับผมดื่มตามที่เราพยายามทำได้แล้วกัน
พยายามที่สุด
ตามโควต้าของตัวเองแล้วกันครับผมเพราะว่า
ถูกต้องนะคะ
นอกจากเรื่องต่างๆแล้วที่สำคัญช่วยเรื่องผิวด้วย
โอ้ยรอบนี้คุณผู้ชมจริงๆอะพี่จิ๊บเคยเจอน้องภูวินแล้วนะคะเคยเจอน้องปอนแล้วด้วยตอนนั้นก็พูดเก่งนะแต่ว่าไม่เก่งเท่าตอนนี้ตอนนี้ทั้งน่ารักกว่าเดิมแล้วก็พูดเก่งมากกว่าเดิมที่สำคัญต้องขอบคุณมากๆที่โยนมาให้พี่จิ๊บได้อัปเดตคอร์สล่าสุดด้วยจริงๆแล้วระหว่างที่รอให้น้องได้ทานนะคะสำหรับทานน้ำน้องปอนแล้วก็น้องภูวินพี่จิ๊บมีโปรแกรมพิเศษในเรื่องของการดูแลสุขภาพผิวหน้าก่อนเลยนะคะจริงๆวัยรุ่นอย่างน้องภูวินพี่จิ๊บถามน้องภูวินนิดนึง เนาะโอเคเดี๋ยวถามน้องภูวินนิดนึงเคยมีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าเช่นพวกสิวรอยดำจากสิวบ้างไหมคะเพราะตอนนี้หน้าใสมาก
ครับผมครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็มีมีนิดนึงครับผม
มีนิดนึงพี่จิ๊บพูดจริงนะคือไม่เห็นรอยสิวเลยแม้ตัวสิวเลยรวมถึงน้อง
ครับผม
โอ้
ปอนด้วย
ครับ
อ่ะน้ำมาแล้วครับเดี๋ยวทานน้ำก่อนให้น้องปอนทานน้ำก่อนนะคะสลับกันสลับกัน
ก็ โอ้ ขอบคุณครับ
ครับผม
ทาน ดูโหดไหมดูพี่จิ๊บดุไหมให้สลับกันทานน้ำเห็นไหมน้องปอนเอามาให้
อุ้ยขอบคุณครับ
โอเค จริงๆระหว่างนี้พี่จิ๊บขออนุญาตแนะนำนะคะให้น้องทานน้ำก่อนเพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะจริงๆเราจะมีโปรแกรมหนึ่งโปรแกรมค่ะที่น่าสนใจสำหรับการติดตามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลุ่มสิวรอยดำจากสิวนะคะรวมไปถึงค่ะในเรื่องของการเฉพาะเม็ดสีผิวหน้านะคะเป็นการรักษาผิวหน้าหมองคล้ำที่สะสมจากแสงแดดด้วยนะคะลดในเรื่องของสิวต่างๆนะคะก็คือโปรแกรมแฟตแฟตแบงค์นี่
ครับ
skin laser ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะคะเป็นเลเซอร์ที่เกี่ยวกับเรื่องของแสงสีเหลืองมาเป็นตัวช่วยคือตัวนี้เป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยครับนะคะน้องปอนน้องภูวินตัวนี้เรียกว่าเป็นที่สุดของการรักษาสิวผิวใสไร้จุดด่างดำและริ้วรอยนั่นเองนะคะและที่สำคัญสำหรับเครื่องไม้เครื่องมือของทาง
ครับผม
Destiny เราได้รับการันตีด้วยจากองค์การอาหารและยาจากสหรัฐอเมริกานั่นเองครับผมนะคะเป็นเครื่องมือที่พี่จิ๊บขออนุญาตแแนะนำสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของพวกสิวกระฝ้าจุดด่างดำนะคะประมาณนี้นะคะประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่งโปรแกรมนะคะที่ขออนุญาตไล่โปรแกรมไปเลยยาวๆ
ได้เลยครับ
นะคะอีกหนึ่งโปรแกรมที่เรียกว่ายืนหนึ่งยิ่งกว่าเครื่องยกกระชับผิวหน้านะคะคือเครื่องนี้ เอ็ม พี ที Ultra Lock Lift โฟร์ ดี เครื่องนี้เป็นเครื่องที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวถามน้องปอนนิดนึงน้องปอนเคยมีปัญหาในเรื่องของถุงใต้ตาไหมบางทีนอนไม่พอพักผ่อนไม่พอ
ก็จริงๆแล้วก็จะจะมีบ้างครับผมแต่ว่าก็จะค่อนข้างน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
น้อยเนอะยังไม่ถึงวัย
ครับผมใช่แต่ว่าก็คือเตรียมตัวป้องกันไว้ก็ดีกว่า
ยังไม่ถึงวัย ดีงามมากปรบมือได้นะน้องปอนตอบดีมากๆป้องกันไว้ก่อนอย่าให้ต้องเกิดถุงใต้ตานะคะและที่สำคัญสำหรับเอ่อน้องภูวินน้องชอบน้องชอบในเรื่องของ
ใช่ ใช่ใช่
fine line ที่เกี่ยวกับหน้าคมชัดไหมคะกรอบหน้าชัดน้องชอบไหม
ครับชอบครับ
ชอบใช่ไหมคะพี่จิ๊บขออนุญาตแนะนำนะคะสำหรับโปรแกรมนี้
ครับ ครับผม
เอ็ม ที Ultra Lock Lift โฟร์ ดี ช่วยอะไรบ้างนะคะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวหน้าเรียกว่าล็อกหน้าเด็กทุกมิตินะคะสำหรับมีการปล่อยพลังงานเนี่ยก็จะเป็นการปล่อยพลังงานถึงสามแบบด้วยกันนะคะอย่างที่เห็นเลยยกกระชับพร้อมสลายไขมันอันนี้คือช่วยในเรื่องของการทำให้กรอบหน้าสวยขึ้นนะคะเหนียงเนี่ยเขาเรียกหนูหนูรู้จักคำว่าเหนียงใช่ไหมคะน้องภูวิน
รู้รู้จักครับ
ใช่ครับ
เหนียงอยู่ตรงไหนครับเหนียง
รู้จัก นี่ครับ
พี่จิ๊บมีเหนียงไหมคะ
อ่ะไม่มีครับผม
ไม่มีครับ
โอ้ย
ทำไอ้นี้มาใช่ไหม
โอ้ย
ดูแลตัวเองมาอย่างดีเลยต้อนรับปีใหม่
ใช่นะคะพี่จิ๊บจะบอกว่าทางลัดของคนกลัวเข็มนะคะแล้วก็ทางลัดในเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบจับโป๊ะไม่ได้นะคะคือเครื่องนี้นะคะที่บอกว่าปล่อยพลังงานได้ถึงสามแบบแล้วหัวแรกที่อยากจะแนะนำนะคะก็คือดอกลายตัวนี้จะเหมาะสำหรับอ๋อสาวๆแล้วก็น้องของคุณผู้ชายด้วยนะคะอันนี้ให้ความสนใจแล้วก็ขายดีมากดูแลสุขภาพผิวหน้าตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการยกกระชับหน้าใบหน้าหย่อนคล้อยนะคะน้องปอนคือบางทีอ่ะเรามีใบหน้าหย่อนคล้อยตรงเนี้ยน้องภูวินเห็นปะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าแก้มห้อย
ครับ ครับ อ่า
เคยเห็นผู้หญิงแก้มห้อยไหม
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยเลย
ครับ
หนูเคยเคยเห็นตรงเนี้ยที่เป็นตุ่มๆแก้มไหมเขาเรียกว่าแก้มห้อยหย่อนคล้อยอ่า
อ๋อ
ยังไม่ถึงวัยยังไม่ถึงวัยอ่า
ครับผม
เออแต่ว่าก็ดูน่ารักดีครับผมถึงแม้ว่าจะอย่างนั้น
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ก็น่ารักดีแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้หน้ากระชับขึ้นถูกต้องแนะนำเป็นดอกลายนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายหัวไม่ว่าจะเป็น
อยากให้แบบเป๊ะใช่ครับ
liner นะคะเป็นการปล่อยพลังงานเป็นจุดๆพลังงานลงลึกถึงชั้น สมาส ค่ะแล้วก็ cycle ค่ะเป็นการปล่อยพลังงานแบบทรงหัวกลมๆอ่ะเดี๋ยวน้องเขย่าด้านนี้ได้แล้วคิดถึง <laughs> ตัว cycle พี่จิ๊บบอกก่อนนะเหมาะสำหรับทุกวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัยแบบ gen แบบน้องปอนน้องภูวินนะสำหรับการจริงๆเอาหัวเนี้ยมันเป็นการปล่อยพลังงานแบบกลมก็จริงเหมาะยังไงรู้ไหมคะเหมาะในเรื่องของการฟื้นฟูผิวหน้าจากหน้าใสๆอยู่แล้วเนี้ยให้ฟูอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นแน่นกระชับขึ้น
อ่า ครับ
นะคะเชิญนะคะถ้าวันไหนว่างๆเรียนเชิญด้วย
โอ้ได้เลยครับ
ได้เลย
นะ
ผม
ครับได้เลย
คะแล้วก็ขออนุญาตละกันอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะตัวนี้พี่แอฟทักษอรบอกว่าไม่แชร์ไม่ได้
อ่า
พี่แอฟทักษอรเป็น brand ambassador ของทาง Destiny นะคะ
ครับผม
ตัวนี้พี่จิ๊บอยากจะแนะนำสำหรับหลายท่านที่รู้สึกว่าออกพักผ่อนไม่พอ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่พักผ่อนไม่พอรวมถึงวัยพี่จิ๊บอะควรที่จะต้องมีการดูแลในเรื่องของสุขภาพ ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกนะคะ ก็คือ Super Star White ดี เอ็น เอ ตัวนี้เป็นการเติมวิตามินนะคะในเรื่องของกลุ่มเกี่ยวกับพวกสเต็มเซลล์ในเรื่องของทับทิมย้อนวัยผิวแล้วทำให้เรา fresh ขึ้น สุขภาพดีขึ้นนั่นเองครับจบประมาณนี้
สุดยอดเลย
สุดยอดไหมขอบคุณนะน้องปอน
ครับผม
ครับผม
คำว่าสุดยอดของน้องเนี่ยให้พลังใจพี่จิ๊บประมาณพันกำลังใจเลยอะ
โอ้ ครับ
สุดยอดนะ
สุดยอดเลยครับ
นี่พี่จิ๊บคัดสรรมาเองเลยนะสามโปรแกรมเนี้ยจริงๆมันมีอีกหลากหลายโปรแกรมน้องภูวินน้องปอน
ครับ ครับผม
เยอะมากแล้วก็เหมาะสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ด้วย
ครับผม
ครับผม
นะคะแต่ว่าถ้าน้องทั้งสองท่านพี่จิ๊บแนะนำไม่ถูก
ครับ
ไม่รู้จะแนะนำอะไรผิวก็ดีหุ่นก็ดีนะคะรวมไปถึงสุขภาพก็ดีสุขภาพจิตก็ดีสุขภาพใจก็ดี
ครับครับ
แล้วถ้ามีแบบอย่างหนึ่งที่แบบพี่จิ๊บอยากแนะนำให้ทุกคนลองเลยอะครับผมเป็นอะไรอะ
โอ้โหชอบปรบมือให้กับน้องภูวินค่ะทุกคนเก่งมากหนูน่ารักมากขอบคุณมากนะคะนอกจากหนูจะหน้าตาหวานแล้วหนูยังโยนงานพี่จิ๊บได้ตรงจุดมากๆนะคะแน่นอนครับก็เป็นเป็นเป็นโปรแกรมที่หลายท่านที่พี่จิ๊บบอกเมื่อสักครู่คือ เอ็ม พี ที Ultra Lock Lift โฟร์ ดี เครื่องนี้แหละที่ตอบโจทย์ทุก gen แล้วก็ทุกเพศทุกวัยด้วยทำได้ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเลยครับผมในเรื่องของหน้าผิวคอได้หมดเลยครับขอบคุณนะน้องภูวินอ่าขอบคุณมากๆค่ะแล้ววันนี้เฉพาะภายในงานนะคะก็จะลดราคาพิเศษด้วยนะคะ discount สูงสุดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะไปกันต่อไปกันต่อนะไปกันต่อ
ครับผม
ได้เลยครับ
พูดถึงในเรื่องของซีรีส์นะคะ
ครับ
เห็นเรื่องนี้เวลาที่ถ่ายทำนะคะเนื่องจากว่าย้าย location บ่อยถูกไหมคะบ่อยมากๆนะคะมี
ครับผมใช่ ใช่ใช่ครับ
location ไหนไหมที่เรารู้สึกว่าทั้งคู่รู้สึกว่าสวยมากอยากจะให้แฟนๆได้แบบได้เห็นครับผม
โอ้อันนี้ผมพูดเลยนะป่ะผมพูดเลยนะ
ได้ได้ได้
ให้ผมพูดเลยป่ะผมว่าพูดได้แหละเพราะว่า
พูดได้แต่อย่าเพิ่งพูดวันที่แล้วกัน
โอเคได้ก็ถึงแม้ว่าอ่ามี location หนึ่งครับผมที่ผมว่าสวยแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปก็คือเชียงใหม่ครับผม
อ่า โอ
ครับผม
้
ใช่
คือต้องบอกเลยว่าแบบจริงๆแล้วอะเรื่องนี้มันยากมากๆเลยเพราะว่าไอ้ที่จะเลือก
มันสวยแน่นอน
location ที่สวยที่สุดเพราะว่าเรื่องนี้เราเหมือนไปทัวร์เมืองไทยเหมือนกัน
ทั่วเมืองไทยเลยคือไปทั้งเหนือลงใต้ด้วยครับผมเพื่อจะแบบว่าเก็บบรรยากาศดีๆให้ทุกคนได้ดูกันครับ
อ่า ใช่ไหมพอพูด
ครับ
ใช่
ถึงหลายสถานที่นะคะที่หนูจะต้องไปมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะระหว่างการถ่ายทำ
โอ้
โหเอาจริงๆถ้าอุปสรรคเรื่องสถานที่เนี่ย
เอาที่เราถ่ายล่าสุดเลย
ผมว่ามันสุดสุดเหมือนกันอย่างเช่นเอ่อหนึ่งที่ที่เราถ่ายไปที่เราเพิ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรปิด location ไปครับผมคือเอ่อลาดกระบังครับ
ใช่แล้ว
อ่า
มหาวิทยาลัยลาดกระบังซึ่งก็เราก็ถ่ายกันช่วงปีใหม่ด้วย
อ่
ซึ่งเป็นช่วงที่เครื่องบินเนี่ยขึ้นลงตลอดเวลา
อ่า
เรียกได้ว่าเราเราสองคนที่ถ่ายกันแทบไม่ได้เลย
ก็คือแทบทุกห้านาทีเราจะได้ยินเสียงเครื่องบินแล้วแบบว่าเวลาเราถ่ายเราจะต้องแบบมีเก็บเสียงใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีแบบ
ค่ะ
noise เข้ามารบกวนอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบคัดก่อน
ต้องต้องหยุดการถ่ายทำก่อนเพื่อ
หยุดก่อน
อุปสรรคนะ
รอเครื่องบินไปก่อน
อันนี้เป็นอุปสรรคที่เราไม่สามารถจะยุติได้ด้วย
ใช่ใช่
ก็ยุติได้ยุติได้
อืมเป็นอุปสรรคจริงๆนะคะ
ใช่
อ่ะพูดถึงในเรื่องของการถ่ายทำครับผมน้องปอน้องภูวินคะตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ครับ
ตอนนี้เอ่อเรามีประมาณสี่สิบคิวเราถ่ายไปแค่สิบสองคิว
อ๋อเราพูดเราพูดอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เราพูดได้แหละเพราะว่าเราไม่ได้ spoil แล้วก็บอกว่ามีกี่คิวแต่ว่าไม่มีใครรู้หรอกว่า
อ่า
เป็นยังไงข้างใน
อ่าถ้าถ้ามีแบบเคาน์เตอร์หนึ่งโทรมาหรือแบบอารอนนิวโทรมา
บอกว่าฝากผลงานด้วยผมเราตั้งใจทำงานแน่นอนครับ
อ่
โอเค
บอกให้คนตื่นเต้นเล่นๆ
า
เราเราผ่านตรงนี้ไปแล้วกัน <laughs> นะคะประมาณหนึ่งแล้วกันใช้คำว่าประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าจะถามลึกลงไปนิดนึงเราจะได้ชมกันช่วงประมาณไหนดีกว่านะคะน้องภูวินกล้าตอบไหม
ครับ ครับผม
ผมกล้าตอบผมผมกล้าตอบนะถ้าคุณอยากให้ผมตอบผมก็กล้าตอบ
อ่ะ
เอาเลยคุณกล้าตอบคุณตอบเลย
โอ้โห วันนี้น้องปอนมาเต็มมากนะคะ
เอามาสุดปี สองพันยี่สิบสี่ คือปีของปอนด์นราวิทย์
ผมรู้สึกว่าจากการคาดคะเนนะครับผมนี่คือ
โอเค
in my opinion นะเราไม่ชัวร์นะ
อ่ะทุกคนตั้งตาตั้งตารอตั้งตาฟังนะตั้งตารอตั้งตาฟังนะ
โอเค
ยังไงทุกคนก็น่าจะได้ดูก่อนสงกรานต์นะครับผมผมรู้สึกได้
อ๋อ
ก่อนสงกรานต์ก่อน แอล โอ แอล สองพันยี่สิบสี่นะครับ
นะทุกคน
อันนี้คือการคาดคะเนของผมเฉยๆไม่ชัวร์นะครับ
ก่อน แค่การคาดคะเน ประมาณไงเราใช้คำว่าประมาณเมื่อสักครู่นะคะเอาพี่จิ๊บขออนุญาตย้อนดีกว่าย้อนกลับไปงาน
ขอบคุณครับ
ครับ
ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Starlympic นะคะเป็นไงบ้างสำหรับการแข่งขันกีฬาร่วมกับเพื่อนนักแสดงด้วยกัน
ครับผม วิสนุก
สนุกมากเลยครับ
สนุกสนุกมากเลย
สนุกมากเลยใช่ก็จริงๆแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมแบบได้ได้ไปอิมแพคด้วย
อ่า
แล้วแบบมีคนให้กำลังใจเยอะเลยจำได้แล้วว่าก่อนที่จะเล่นกีฬาเล่นบาสเนี่ยตื่นเต้นกว่ามาอีเวนต์อีก
มันเพิ่งอาทิตย์ที่แล้วเองเหรอ
สองอาทิตย์ได้น่าจะวันสอง
โอ้มันแป๊บเดียวเองเหรอ
ก็ แป๊บเดียวเองใช่แล้ว
ผมรู้สึกเหมือนผ่านมานานแล้วเหมือนกันนะ
ฮะ
เออหรือเวลาเวลามันผ่านไปไว
เวลาผ่านไปไวคือวันวันวันหยุดเนี่ยเรามีวันหยุดเนี่ย
เวลามันผ่านไปไว อ๋อ
วันหยุดมักผ่านไปไวเสมอ
อ่า
เอ้
อ่านี่คือเรื่องจริงเลยครับ
อ่าจริงจริงจริง
จ้ะแล้วแผลดีขึ้นไหมครับน้องภูวิน
โอ้ยแผลหายแล้วครับผมตอนนี้พร้อมที่จะวิ่งกระโดดโลดเต้นต่อแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว เราจะไม่พร้อมมีแผลต่อ
ไม่พร้อมวิ่งแผลต่อครับพร้อมวิ่งต่อพร้อม
เออ
โอเคพร้อมวิ่งต่อนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่จิ๊บพูดถึงในเรื่องของเกมนิดหนึ่งเรามาถึงที่นี่เราก็ต้องมีเกมให้น้องทั้งสองท่านเล่นกันด้วยนะคะเกมมีชื่อว่าคู่ฉันอยู่ไหนนะกติกาครับเป็นเกมที่จะให้ทั้งสองท่านนะคะจับคู่ภาพเหมือนตามโจทย์ที่ขึ้นบนหน้าจอให้ถูกนะคะภายในเวลาที่กำหนดครับผมโดยจะมีเวลาในการดูภาพ
กระโดดโลดเต้นต่อครับผม ครับ ครับผม ครับ
สิบ วินาทีนะครับแล้วก็ตอบภายใน
ครับ
สิบ วินาทีนะคะหากใครตอบได้มากที่สุดเป็นฝ่ายชนะส่วนผู้แพ้ก็จะมีบทลงโทษน่ารักน่ารัก
ก็คือเต้นเหมือนเดิมเลยครับ
ชัวร์
ชัวร์รู้แล้ว
พี่จิ๊บไม่อยากดูอะไรนอกจากหนูเต้นกันหรอก
มา มาเจอกันหลายรอบเราได้เต้นทุกรอบเลย
ใช่พี่จิ๊บพี่จิ๊บอยากเห็นเต้นจริงๆมางานอ่ะ
โอเคได้ได้
โอเคไหมฮะ
ไอ้ครั้งที่แล้วที่เรามา Destiny Clinic
ยังไงฮะ
ที่เราเต้นเพลงของพี่แจ๊ส
เราเต้นตื่น
อันนั้นก็คุณก็ไวรัล TikTok ไปแล้วรอบหนึ่งนะ
คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะตอนนี้น้องพร้อมเต้นกันแล้วเราไม่ต้องเล่นเกมกันเลยเนี่ย <laughs> โอเค
เล่นก็ได้ครับ
เราเล่นกันก่อนนะคะ
อ่ะ
กติกาของเราคือเป่ายิงฉุบ
ครับผม
ผู้ชนะคือเล่นก่อน
โอเคได้
ผู้แพ้รอ
โอเค
ท่านต่อไปนะคะ
ได้เลยครับ
ครับผมว่า
อ่ะหันหน้าเข้าหากันครับผมยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยักษ์ยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบโอเค
ปล่อย เอ
ชนะเล่นก่อน
โอเค
ได้เลยครับ
โอเคแล้วก็น้องภูวินบอกว่าเราจะให้ผมเป่าเพื่อนะคะโอเคเดี๋ยวให้หนูดูหน้าจอนะคะภายในเวลาสิบวิจำให้ได้นะครับจำให้ได้จับคู่ให้เจอภายแล้วก็ตอบภายในเวลาสิบวินะพร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว เริ่มเลยครับผม คู่ฉันอยู่ไหนนะ
อยู่นี่
ยังแม่
อ้าวไม่ได้เหรอเล่นไม่ได้เหรอ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวลืมนะเดี๋ยวลืมนะเดี๋ยวลืมนะ ใครเราก็รู้กันทั้งนั้นเราดูกันตรงนี้
ผมได้ได้ได้หนึ่งคะแนน
<laughs> Let's go เริ่มค่ะ
อ่ะ
แล้วผมต้อง
สิบวิดูภาพ จับภาพ
ไอ้เท้าอยู่ไหนบ้างใช่ไหมครับ
A บวกกับ J B บวกกับ
อันนี้คือผมต้องทำอะไรครับ
J อ่ะหนูต้องจับภาพดูภาพภายในเวลาสิบวิ โอเคไหม
ฮะ แค่นั้นฮะ
ผมว่าผมว่าเริ่มก่อนอะโชคไม่ดีเท่าไหร่แต่
เอาไปแล้วเหรอ
เห็นไหม
ว่านั่นแหละครับผมสู้ๆนะ
น้องภูวินเอาใหม่ไหมพี่พี่จิ๊บให้หนู
โห ขออีกรอบได้ไหม
พี่จิ๊บพี่แค่ขอให้หนูยิ้มหวานให้กล้องรูปเดียวพี่จิ๊บให้เริ่มใหม่เลยหวานสุดๆอ่ะ <laughs> โอเค เริ่มใหม่จากภูวิน
ขออีกรอบได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้าพี่จิ๊บจัดให้พร้อมแล้วจับเวลาสิบวินาทีภาพมาค่ะ
อ๋อคือผมต้องจำอ้าว
ต้องจำครับผม เริ่ม
ฮะ
ภาพอ่ะคุณภาพไปไหนเขาขอดูใหม่
อ๋อให้ให้แค่นี้เหรอโอเค
เขาขอชมใหม่
ได้
เขาขอชมใหม่มาพอดีว่า delay นิดนึง delay นิดนึงนะคะ อ่ะ จำเลย
โอเคได้ละ
โอเครู้เรื่องปิดครับ จำได้ชัวร์นะโอเคเดี๋ยวน้องเดี๋ยวแป๊บนึงภูวินมองกล้องก่อนครับ
ครับ
ยิ้มหวานอีกทีนึง
ครับจะลืมแล้วนะยิ้มหาแล้วจะลืมแล้วนะ
<laughs> โอเค จับเวลา
อันนี้คู่กับอันนี้ครับ
A คู่กับ I ไปต่อครับ
อันนี้คู่กับอันนี้ครับ
โอเคไปต่อครับ
อันนี้คู่กับอันนี้
หมดเวลาครับผม
อันนี้คู่กับอันนี้และอันนี้คู่กับอันนั้น
หมดเวลาครับ หมดเวลาแล้วลูกนะคะ
เดี๋ยวนะ
น้องภูวินได้กี่คะแนนครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ
ก็คือหาที่มันคล้องจองกันใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ภาพเหมือนปอน
ภาพที่มันเหมือนกันโอเค
ใช่ภาพเหมือนกันครับปอนครับทีนี้ตาปอนแล้วนะ
อ๋อครับผมครับ ตามผมแล้วใช่ไหมครับโอเคครับ
ตาปอนพร้อมนะแต่ตอนนี้คือคำตอบเฉลยนะคะโอเคนะ
ไม่เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวขออนุญาตยิ้มหวานให้กล้องโอเคนะคะ
โอเคครับ
<laughs> รอบนี้ต่อไปค่ะเป็นรอบของน้องปอนนะคะดูภาพพร้อมนะพร้อมแล้วภาพมา หุยง่ายอ่ะ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับผม อย่าเพิ่งตอบ ยิ้มหวานให้กล้องก่อน <laughs> ปอนบอกจะไม่ชอบพี่จิ๊บก็ตอนนี้แหละนะคะพร้อมตอบไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อม
ครับผมมันจะลืมแล้วแต่ไม่เป็นไร
เริ่มครับผม
A H ครับ C F B E เมื่อกี้อะไรไปแล้วนะ D J ได้ไหม
ดีเจได้สิดีเจแล้วแต่แล้วแต่ปอน
B เอ๊ะ
จะเป็นดีเจก็ได้หมด
B
อ่ะเมียก็ได้
B J แล้วก็ C C H ครับผมผมว่าผิดเลย
โอเคประเด็นน่ะน้องปอนน้องภูวินน้องปอนตอบอะไรก็ได้นะแต่คนจดคะแนนจดถูกหรือเปล่า
ครับ
<laughs> ฮะดีเจได้ไหมน้องก็ถามดีเจได้ไหมได้โอเคดูเฉลยกันดีกว่าพรึบเฉลยครับผมคำตอบ ดีเจได้ไหมดีเจได้สิ
อ่า โอ้โห
ดีเจได้สิเห็นไหมคุณตอบถูกคุณปอนดีเจนะคะทีนี้ผลเดาไหม
ยอด
น้องภูวินว่าหนูชนะหรือว่าน้องปอนชนะเธอรู้ไหมคุณผู้ชมเราอยู่บนเวที
ภูวินภูวินบอกว่ารูป B B เนี่ยคือถ่ายวันนี้เมื่อปีที่แล้ว
ใช่ใช่เขาจำได้ทุกอย่างน้องภูวิน
ยอด
น้องปอนจำอะไรได้ไหมบนบนภาพเนี้ย น้องน้องจำได้ไหม
โอ้ ผมจำได้เขาบอกว่าอันเนี้ยถ่ายสองปีที่แล้ว
เออสองปีที่แล้ว
อันนี้ก็สองปีที่แล้วอันเนี้ยจำได้ว่ามางาน Destiny Clinic ด้วย
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้โหสุดยอดแล้วทีเนี้ยเราไม่ต้องไปไหนเลยตอนเนี้ย
มาเลย
<laughs> มาดูคำตอบไหมครับน้องปอนน้องภูวินครับใครเป็นผู้ชนะไม่ต้องเดาพี่จิ๊บพูดตรงว่าไม่ต้องเดาเลยน้องปอนเป็นผู้ชนะ
เปิดปีมาได้เราชนะบ้างแล้ว
ใช่ไหมโอเคนะคะทีนี้บทลงโทษของเรานะคะก็คือน้องภูวินจะต้องเต้นเพลงนะคะ
ไม่
ถึงเวลาเป็นไวรัลแล้ว bro
แกล้งกันปะเนี่ยผมมั่นใจว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ได้แค่สองคะแนนนะ
ใช่ไหม
แกล้งกันปะเนี่ย
ถึงเวลาที่คุณจะได้เป็นไวรัลแล้ว
นะ
bro
เอาได้สามก็แพ้อ่ะโอเคโอเคยอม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 
แป๊บหนึ่ง น้องภูวินจริงๆอ่ะน้องได้เล่นสองครั้ง
ครับ
แต่ว่าทีนี้น้องตอบผิด
อ่า
เราเราจับภาพไม่ถูก
ครับผม
ทีนี้ก็เลยแบบแต่จริงๆคะแนนไม่ได้ห่างกันไกลไม่เยอะเลยได้ได้เลยนะห่างกันแค่สามคะแนนเอง
ครับ
เอาจริงๆถือว่าน้อยมาก
ห่างกันแค่สามคะแนน
สามคะแนน
แต่เขามีอยู่ห้ารูปครับพี่
ถูกต้องแต่ว่าทีนี้ปอนเขาได้คะแนนเต็มไงใช่ไหม ก็เท่านั้นทีนี้น้องภูวินก็ต้องเต้นถูกหรือไม่
ครับ ครับผม
นะคะจริงๆเพลงเนี่ยเหมาะกับที่นี่นะคะเพราะชื่อเพลงว่า
ครับ
รู้ละเพลงอะไร
เพลงอะไรครับน้องปอน
รังสิตมันร้ายแน่นอนเลย
ถูกต้องแล้ว
มาแล้วถึงเวลาแล้วคุณนั่นเป็นไหวรอมัมมี่รอดูคุณเต้นอยู่คุณต้องเต้นแรงกว่าผมเพราะคุณแพ้เดี๋ยวผมเต้น
มันมันเต้นยังไงอะเพลงเนี้ย
คุณเต้นยังไงนะ
อ้าวภูวินต้องการสื่อว่า อยากจะได้เพื่อนเต้นพี่จิ๊บ
ผม
ใช่ครับอยากจะได้คนสอนเต้นเพลงนี้หน่อยครับผม
ไหมล่ะ ไม่ใช่ภูวินบอกว่าอยากจะได้เพื่อนเต้น
ครับ
อยากจะให้ปอนเป็นเพื่อนเต้นหรือว่าพี่จิ๊บเป็นเพื่อนเต้นครับ
ใครก็ได้ครับมีใคร
ขอขอสองสองคนเลยสองคนเลย
จริงๆแล้วเออให้ทั้งสองคนสอนก็ได้นะ
ปอนถ้าพี่จิ๊บเต้นน่ะมีโอกาสนะคะที่เนื้อเนื้อจะยุ่ยให้พี่จิ๊บอยู่เฉย
มันถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นนี่เรามีคอร์สดีจาก Destiny Clinic
เห็นไหมเป็นคนดีมากน้องปอนน่ารักมาก
เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะมาเต้นด้วยกัน
ได้
ถึงถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเรามีคอร์สที่ดีคอยช่วยอยู่
ถ้าหนูแต่ปอนต้องสัญญานะถ้ายินเสียงกรุบกรับกรุบกรับกระดูกห้ามแซวโอเคปะถ้าเสียงกระดูกพี่จิ๊บลั่น
ผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดก๊อปแก๊ปเดี๋ยวเราเข้าคอร์สเสร็จเราไปกายภาพกันต่อเลย
โอ้ โอ้ดีมากเลยอ่ะสรุปจริงๆภูวินเขาเป็นผู้ผู้แพ้
แพ้
ปล่อยให้เขาเต้นไปน้องปอนเรามายืนหล่อๆตรงนี้นะคะเรามายืนหล่อๆ
ดีใจจังปกติแล้วผมจะโดนเต้นทุกงานแพ้ทุกงานนี่
มันเต้นยังไงอะรังสิตมันร้าย
มีมีมีคลิปให้ดู
น้องจะเต้นไงก็ได้มันแล้วแต่หนูเลยรังสิตมันร้ายความร้ายของรังสิตเป็นไงหนูเต้นได้เลยภูวิน
โอ้ผมจะเต้นยังไงก็ได้เลย
เอาแล้วเอาแล้วเอา
ครับผม
พร้อมนะ
แล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
พร้อมนะ music มา
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
เฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ โยโยลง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 โอ้โห
อันนี้ท่าที่ผมผมเพิ่งผมเพิ่งเลื่อนเห็นผ่าน TikTok
อะไร เดี๋ยวก่อนปอนท่าเมื่อกี้มันเด็ดมากเลยคุณเห็นไหม
โอ้ยปวดขา
ท่าลังสิตแบบสรุปหนูปวดขาเลยเหรอน้องภูวินนี่คือเต้นเต้นสุดนะ
ครับผม
โอเคพี่จิ๊บไม่เล่นก็ได้อ่ะเดี๋ยวปอนขยับไปด้านนู้น
แกล้งแกล้งแกล้งเบย์อย่าแกล้งเบย์
ไม่ก็คือเมื่อกี้คือน้อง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 ปอนแกไม่ได้เล่นอะไรแต่น้องภูวินอ่ะเต้นสุดมากแต่พี่จิ๊บจะไม่ให้ปอนเต้นแต่พี่จิ๊บรู้ว่าปอนไม่ค่อยสบายโอเคไหม
ครับผม
อ่าแต่ว่าเราไม่ได้เจอกันเกือบปีนึกออกป่ะมัน
ครับ
ครับ
เป็นของขวัญไหมล่ะ
อ๋อได้ครับ
อ่า
เพราะว่าจริงๆอะภาพกับความประทับใจอะเมื่อกี้เต้นเดี่ยวไปแล้วขอเต้นคู่
โอเค
เป็นของขวัญปีใหม่ได้ปะล่ะปอน
คุณลงเงียบเดี๋ยวผมทำตามอ่ะท่าเมื่อ
อ่าได้
ต้องเป็นท่าเดิมเออต้องเป็นท่า
กี้ท่าเมื่อกี้นะ
ปอนที่ขอโทษนะแต่อยากเห็น
คุณดีคุณคุณดียังไงเดี๋ยวผมตามเลย
ได้
เออภูวินพร้อมนะคะปอนพร้อมนะคะพร้อมแล้ว
ครับผม
music มา เฮ้เฮ้ เฮ้ ย่อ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 ลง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 เอ้ยเย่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 โอ้ปรบมือดังๆจ้า น่ารักมากนี่แหละคือความน่ารัก ความน่ารักของน้อง
ยัง ยังไม่กล้าเลยมันยังต้นปีอยู่เดี๋ยวรอปลายปีเดี๋ยวจะสุดกว่านี้
อ๋อปลายปลายปีงั้น Destiny Clinic เรียกพวกเราสองคนได้เดี๋ยวปลายปีเราสองคนกลับมาเต้นแบบจัดเต็มได้เลย
ถูกอย่าว่าแต่อย่าว่าแต่ปลายปีเลยเดือนหน้าและเดือนต่อไปเนี่ยเอาคิวน้องให้ว่างดีกว่านะคะเพราะจริงๆอ่ะเราอยากจะเจอน้องทุก อี พี แล้วก็อยากเจอเรื่อยๆเพราะน้องมีอะไรให้เราค้นหาตลอดเลยอย่างน้องปอยแล้วก็น้องภูวินมาทุกครั้งพี่จิ๊บจำหนูได้รอบที่ผ่านมาน้องเป็นคนพูดดีมากนะคะแต่ว่าเล่นกับพี่จิ๊บอาจจะน้อยหน่อยแต่รอบนี้เป็นกันเองมากๆขอบคุณ
ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
มากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคพูดถึงในเรื่องของการผ่านพ้นมานิดนึงนะคะในช่วงของปีใหม่ที่ผ่านมาไม่กี่วันหลายๆคนอาจจะมีเป้าหมายนะคะรวมไปถึงหลายๆท่านอาจจะมีในเรื่องของเป้าหมายในการตั้งชีวิตตัวเองว่าจะต้องดำเนินชีวิตยังไงบ้างนะคะน้องปอนน้องภูวินทั้งคู่มีเป้าหมายอะไรในใจในการตั้งเป้ากันไหมคะสำหรับปีนี้
คุณก่อนเลย
ครับผมปีนี้นะครับผมก็อยากจะทำทุกผลงานออกมาให้เต็มที่ครับทำทุกซีรีส์ให้ดีที่สุดแล้วก็
เอาเลย
จะได้ให้บางคนจะได้ให้คนดูมีความสุขที่สุดกับผลงานของเราครับ
เฮ้ยน่ารักมากครับขอบคุณครับหนูพูดยัง
ครับผมก็เหมือนกันครับผมจริงๆแล้วปีนี้ตั้งแต่เปิดปีมาก็ตั้งใจแล้วว่าอยากจะทำทุกๆอย่างให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแสดงหรือว่าการร้องเพลงหรือว่าการเต้นก็แล้วแต่ครับผมใช่ก็อยากจะทำให้เต็มที่แล้วก็สร้างผลงานดีๆมาให้ทุกคนติดตามครับ
ครับผมปรบมือได้นะคะแล้วทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยรวมถึงน้องทั้งสองท่านก็เป็นกำลังใจทุกท่านด้วยน้องเคยรู้สึกแบบไปส่องกระจกด้วยกันน่ะหน้าเหมือนกันหนูรู้สึกไหม
มีคนมีคนเคยเดินมาทักผมแบบว่าสมมติผมเดินอยู่ในห้างเนี่ย
ครับผม
เดินมาบอกว่าเฮ้ยภูวินอะไรเงี้ยเรียกผมภูวิน
อืม หนูรู้ตัวไหมว่าหน้าคล้าย
แต่ผมรู้สึกว่าเราสองคนไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะ
โอ้ยหน้าคล้ายกันมาก อันนี้เรื่องจริงจมูกจมูกตาแววยิ่งแววตาแล้วก็เป็นแววตาเหมือนกันเลย
นะครับ
โหไม่เล่นเลยโอเคผ่านไปเลย
ครับ
เว้ยโอเคก็คือหน้าเหมือนกันนะคะบุคลิกภาพต่างๆรวมถึง inner ต่างๆคล้ายคลึงกันมากน่ารักมากนะคะเอาพูดถึงในเรื่องของผลงานนะคะให้น้องภูวิน
ครับ
ฝากผลงานและก็ช่องทางการติดตามครับผม
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์ของเราสองคนด้วยนะครับผมเรื่อง
ใช่ครับเรื่อง วี อาร์ คือเรารักกันครับผมก็อันนั้นแหละครับอาจจะได้ดูกันก่อนสงกรานต์นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยว่าเราจะตั้งใจถ่ายกันเต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณคร
คัรับผมเราไม่เจอกันที่นี่ด้วยหรอเดสนี่
บ
เราจะมาเจอกันที่นี่ด้วยไหม
โอ้ยต้องไปเจอกัน
ก็อยู่ที่ว่า Destiny จะเอาเรามาอีกเมื่อไหร่ด้วยครับ
อื เบื่อความน่ารักและความถ่อมตัวของน้องทั้งสองจังเลยนะคะขอให้น้องว่างเถอะและได้ติดตามกันต่อเนื่องแต่อย่าลืมสำหรับพลังแฮชแท็กพี่จิ๊บได้พูดมาต้นชั่วโมงเลยครับว่าแฮชแท็ก
ครับ ครับผม
DestinyClinicPondPhuwin ติดทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตลอดเลย อันเนี้ยปลื้มใจมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวช่วงนี้เรียกว่าเป็นการฝากผลงานแล้วนะคะ ขออีกหนึ่งคำถามนะคะ ทางบ้านขอให้น้องปอนแล้วก็น้องภูวินครับ เชิญชวนสำหรับหลายท่านที่ยังไม่ได้เริ่มต้นในการดูแลตัวเอง เรียนเชิญมาดูแลตัวเองกันครับผม ในปีนี้เราต้องเข้มแข็งและเราต้องสุขภาพดีครับ
ครับผมก็สำหรับผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูไลฟ์อยู่หรือว่าคนที่มานะครับผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้เริ่มดูแลตัวเองครับผมไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่คนที่แบบว่าอย่างพวกเรา ที่ต้องแค่ดูแลตัวเองเพราะว่าเราก็ต่างคนต่างทำงานเนาะเราอาจจะพักผ่อนเรื่องการพักผ่อนก็สำคัญครับผมอยากจะให้ทุกคนหันมาดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอครับผมใช่ ครับผมหรือไม่ก็
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับผมมีคอร์สดีๆนะครับ
ขอบคุณครับนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ น้องภูวินก็คงจะเช่นเดียวกันนะครับอ่าเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นช่วงของการซับหน้าหน่อยนะครับซับหน้าแล้วก็เดี๋ยวเตรียมพร้อมถ่ายภาพกับลูกค้า วี ไอ พี นะคะ เดี๋ยวเชิญน้องทั้งสองท่านซับหน้าสักครู่หนึ่งค่ะเรียนเชิญครับผมขอบพระคุณค่ะ วันนี้น้องเป็น